ทุกคนเราจะไปทันไหม เพราะว่ารอบรถส่งเขาจะออกทุกๆ 45 นาที และตอนนี้ บ่ายโมง 45 ถ้าไม่ทันเราต้องรอไปอีก 45 นาทีเลยนะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Bigc Super Center เราจะไปทำภารกิจอะไร ไปดูกันเลย และภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการซื้ออาหารสุนัขแช่แข็งนั่นเองทุกคนเราซื้อมาทั้งหมด 2 รสนะคะรสละ 6 ถุงนะทุกคนบรรจุถุงละ 1 กิโลนะคะ เป็นอาหารสุนัขแช่แข็งโอกินั่นเองนะทุกคน อันนี้เป็นรสอะไรนะ อันนี้รสไก่บดโอกินะทุกคน แล้วก็สีแดงนี้ก็คือ สูตรเยอรมันรส และรสตับบดโอกินะทุกคนนี่เลย2รสนี้นะคะ เราซื้อมาในราคาถุงละหรือกิโลละอันเนี้ยสีเขียวเนี่ย33 บาท อันเนี้ย36 บาทนะทุกคน แต่ว่าภารกิจของเราในวันนี้ เราจะต้องแพ็คนะคะ อาหารสุนัขของเรา ใส่ในถุงโฟมนี้เลยไม่ใช่ถุงโฟม ใส่ในกล่องโฟมนี้แล้วก็ส่ง ไปให้พ่อนะทุกคน แต่มันเป็นอาหารแช่แข็งเราจะส่งยังไงไม่ให้มันละลาย เดี๋ยวไปดูกันเลย มันพอดีเลยนะทุกคน มันพอดีเป๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะสูงไปเราจะเอาลงด้านล่างนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ปิดแบบนี้ จากนั้น ก็เอากล่องโฟมมาปิด นี่ทุกคน แต่ว่า ด้วยความที่เรากลัวว่า ตอนที่เขายกอ่ะมันจะฝามันจะเปิด เราก็เลยซื้อนี่มาด้วย เรียบร้อย ยัดใส่ อันนี้ไปก่อน อุ้ยมันจะยกยากไหมอะ ถ้ามันยกยากเราไปไว้ในกล่องดีกว่า12 โลนะทุกคน โอเค ไปส่งกันเลย แค่นี้ก็เหงื่อโชกเลย เมื่อเราแพ็คนะคะ อาหารสุนัขแช่แข็งใส่กล่องโฟมแบบนี้แล้ว เราจะเอาไปส่งที่ไหนนะคะ ให้ถึงมือผู้รับก็คือพ่อของเราภายใน1ชั่วโมง เพื่อที่น้ำแข็งมันจะไม่ละลาย ทำยังไง ส่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเราจะไปทันไหม เพราะว่ารอบรถส่งเขาจะออกทุกๆ45นาที และตอนนี้ บ่ายโมง 45เขาจะต้องออกแล้ว แต่ เราจะทันหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ทันเราต้องรอไปอีก45นาทีเลยนะ ทันไหม Go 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 ต้องไปให้ทัน ทุกคนรถเมล์จะออกแล้วแต่เราฝากส่งของทัน เดี๋ยวไปหนึ่งแป๊บนึงนะ ไอ้ยะ เฮ้ยทุกคนภารกิจของเราสำเร็จแล้ว เรานำอาหารสุนัขแช่แข็งนะทุกคน ส่งรถเมล์นะคะไปให้พ่อเราเรียบร้อยแล้ว1ชั่วโมงถึงเท่านั้นจ้า ภารกิจคอมพิวเอ้ากุญแจรถฉันล่ะ กุญแจรถอยู่นี่ ค่าส่งก็50 บาทแต่ว่าด้วยความรีบลุงเขาก็ต้องรีบออกรถใช่ไหมเราก็ลุงเขาก็ไม่มีทอนเราก็ให้ไป แบงค์ร้อยไปก็มีอยู่40 บาทคุณลุงเขาก็ทอนมา40 บาทเราก็ไม่เป็นไรให้ค่าส่ง60 บาทไปเลยจ้า สุดยอด ก็ใน1ชั่วโมงนะทุกคน เดี๋ยว ใน1ชั่วโมง นะคะ เนื้อบดแช่แข็งสำหรับสุนัขของเราก็จะถึงที่บ้านนะคะไม่ถึงที่บ้านหรอกก็ถึงประมาณตลาดแล้วพ่อก็มารอรับอะไรประมาณนี้นะทุกคน อย่างนั้นนะจ๊ะ เฮ้ยถือว่าภารกิจของเราวันนี้สำเร็จนะคะถ้าใครไม่รู้จะไปซื้ออาหารสุนัขนะทุกคน ที่ไหนดีก็ไปที่ Bigc กันได้เด้อเขาจะมีนะคะอยู่โซนอาหารสัตว์เลี้ยงนะทุกคนจะเป็นตู้แช่นะคะแล้วก็จะมีพวกอาหารสุนัขเอ่ยอะไรเอ่ยนะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ ไปหาซื้อกันดูนะส่วนวิธีการขนส่งนั้นด้วยความที่มันเป็นอาหารแช่แข็งใช่ไหมมันก็อาจจะ ก็ต้องคุยกับขนส่งให้ดีเนาะว่าเอาห้ามเข้าแล้วฉันจะไปทางไหนแล้วเนี่ย ว่าเขาจะขนส่งอย่างไรนะคะเพื่อไม่ให้มัน ละลายซะก่อนนะทุกคน อันนี้ของเราที่จริงจะซื้อน้ำแข็งอัดไปด้วยก็ได้นะเพื่อป้องกันมันละลายนะทุกคนแต่เราก็เชื่อว่ามันไม่ละลายหรอกแล้วก็เราแบบว่าไปหาซื้อน้ำแข็งไม่ทันแล้วนะทุกคนก็เลยเอาแบบนั้นเพียวๆเลยใส่กล่องโฟมไปก็น่าจะ เก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะทุกคน โอเคทีนี้ก็เรียบร้อยสำหรับภารกิจในวันนี้นะคะบาย